รอบนี้นะคะ เด็กๆคนให้เข้ากันแต่ต้องคนเบาๆ
เออ
พ่อ
เห็นไหมล่ะเป็น นั่นไงโอ้โห
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำบับเบิ้ลยักษ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้โห
แบบสูตรตัวเองนะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยาเอง
โอเค ไปเลย วันก่อนนะคะ เราซื้อมาแล้วก็มาเทเทเทใช่ไหมคะ แล้วก็มาทำลูกโป่งกัน แต่รอบนี้เราจะผสมน้ำยาเองค่ะ
ใช่ด้วยมิลิน มินดา Family
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันเลยเราก็จะมีนี่
ได้ เดี๋ยวดูแล้วก็มาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าจะเกิดฟองไหมด้วยนะ เพราะว่าอันนี้เป็นการทำครั้งแรกนะคะอ่ะ
เพื่อนๆเตรียมเลยนะคะ ค่ะ
อันแรกนะคะ นี่อะไรคะ
กะละมัง
กะละมังเอาไว้ใส่
อุปกรณ์
คนอุปกรณ์
วัสดุของเราทั้งหลาย
แล้วก็นี่ที่คน
ที่คน
แบบนี้ตุ๊บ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 และอันนี้ก็คือน้ำยา
น้ำยาล้างจานนะคะ
แล้วก็มีอะไรเนี่ย
เครื่องปั่นเรามาทำอะไรครับ
อันนี้คือ น้ำตาลป่นค่ะ
อ๋อน้ำตาลทราย
ทำเป็นไอซิ่งใช่ เพราะว่าจะได้ละลายง่ายๆนะคะ
ก็คือน้ำตาลปกติใส่เครื่องปั่นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แล้วก็ใส่เครื่องปั่นแล้วก็จะป่นเห็นไหมเหมือนไอซิ่งที่เรากินในโดนัทอะค่ะ
อืม
โอ้ไม่กินแล้วนะคะ
อ่า
120 ml น้ำตาล 120 กรัม แล้วก็น้ำเปล่า 900
โอเคน้ำตาลนี่คือต้มสุก
900 ml
อีสานเด็ก
น้ำต้มสุกใช่ค่ะ
ต้องให้อุ่นๆให้อุณหภูมิ
อุ่นๆก็ดีเพราะว่าเวลาคนกับน้ำตาลจะได้ละลายง่ายๆ
มันจะได้ละลายง่าย
โอเคเดี๋ยวเราไปใส่เลย
อย่างนี้ แล้วก็เด็กๆรู้ไหมคะทำไมต้องใส่น้ำตาล แปลกๆไหม
แปลกมากแปลกมาก
<laughs> ทำ bubble ต้องทำไมต้องใส่น้ำตาล เขาบอกว่าใส่น้ำตาลแล้วอ่ะจะทำให้น้ำตาลอ่ะจะเป็นตัวช่วยยึดเกาะ พวกวัสดุต่างๆ คือของเขาเรียกนะส่วนผสมต่างๆ ให้เข้ากัน แล้วก็ทำให้ฟองอ่ะไม่แตกง่ายด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่น้ำตาล
เฮ้ยหนูอยากทำแล้วหนูอยากทำแล้ว
แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำตาลก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าทางที่ดีควรจะใส่เนาะ โอเคมาขั้นตอนแรกเทน้ำลงไปเลยค่ะจะเทน้ำคะทีละคน
หน ม
พี่มินดาเทน้ำมิลินเทน้ำตาลแล้วกันค่ะ
สลับนะ
เทน้ำลงไปเลยใช่ค่ะ
นี่เลยเหรอโอเคครับ
อันนี้น้ำอุ่นโอเค อันที่หนึ่งมา
หมดแล้วแล้วก็น้ำตาลทราย
เทน้ำอุ่นเสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายน้องมิลินเทเลย ค่อยๆเทนะคะ
แล้วทีนี้
ก็ค่อยๆเทแล้วก็คน น้ำตาลกระจายเทเบาๆโอเค
ต่อไปก็เท
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งน้ำยาล้างจานเอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายนะคะ
โอเคคุณ
ทีนี้คนให้เข้ากันประมาณ2นาทีนะคะ ไม่เกิน3นาทีนะคนประมาณนี้ คนไปเลยคนไปเลย
คนให้ละเอียดละลายหายสิ้นไปแล้ว
เห็นนะ ละลายไปหมดแล้วค่ะเราคนไปประมาณ2นาทีกว่าๆโอเคน้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้วนะคะรอบนี้นะคะเด็กๆคนให้เข้ากันแต่ต้องคนเบาๆไม่ให้เกิดฟองนะคะโอเคไหม
ถ้าเกิดฟองไม่งั้นคือ
เดี๋ยวมันจะเป็นฟองไปแล้วไงเดี๋ยวจะเล่นไม่สนุกแล้วไงคะเอาให้หมดเลยกวาดให้หมดเลย
กวาดให้เกลี้ยง
กวาดให้เกลี้ยงอย่าเพิ่งใจเย็นๆใจเย็นๆคนยังไงให้ไม่เป็นฟองอ่ะเด็กๆทำได้เปล่า
คน
เบาๆลูก
โอเค
คนเร็วๆอย่างนั้น
ไปเลย คนเบาๆอุ้ย เรียบร้อยแล้วเห็นไหมเนี่ยเก่งมากเห็นไหมไม่มีฟองเลยเด็กไม่ทะเลาะกันด้วย คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วเราก็ต้องรอสาว
นี่ค่ะเราผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำอุ่นน้ำตาลแล้วก็น้ำยาล้างจานเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ เราจะต้องทิ้งเอาไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะเอาไว้ให้เซ็ตตัวแล้วก็ น้ำยาเราจะได้มีฟองมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเขาบอกว่าถ้าทิ้งไว้ข้ามวันเนี่ยจะยิ่งมีฟองแบบมากอะไรอย่างนี้อ่ะไปงั้นเดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเล่นกันนะคะ ไป
เหมือนจะมีบับเบิ้ลแล้วนะเรา
ผ่านไป3 ชั่วโมงหรือยัง
บับ ผ่านไป3 ชั่วโมงแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
รอดูซิหน้าตามันเป็นยังไงอย่างนี้ได้หรอ
แบบนี้
อันนี้กรองมาแล้วนะคะจะบอกว่าตอนแรกอะแม่มาดูใช่ไหมมดอะเต็มเลยอะ
อืม
เพราะมีน้ำตาลไงแล้วมดก็แบบว่าเดี๋ยวแม่ขอลองนะ
เมื่อกี้หนูทำลองไปแล้ว
อ่ะลองเป่าที่เป่าดิ ว้าวได้อยู่เด้อนะเดี๋ยวก่อน
แล้วเบียร์
โอ้ย ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ชื่อดื่มโอ้
ต่อไป
อ่า
ยได้อยู่นะ
ได้ต้องเอาวิ่ง
ถอยหลัง อุ้ย
ก็ไม่ค่อยออกอะหนูอะ
มิลิน เออ
โอ้
เห็นไหมเห็นไหม
ยอลัง
บอกแล้วว่าต้องทำงานขอทำบ้างสิ
อ่ะ เอา สองรอบแล้วเด็กอ่ะแม่มั่งสิ
ทำ3 รอบต้องทำ3 รอบ
โอ้
เออ
พ่อ
เห็นไหมล่ะเป็น
ย เป็น จับนี้
มันได้บับเบิ้ลแล้ว
โอ้ยมันต้อง
มันแตกข้างหน้า
นี่เดี๋ยวแม่จะสอนน้องแขนสั้นไงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ้าหนูฝึกเหวี่ยงเป็นนะหนูจะทำได้จับอย่างนี้ลูกจับอย่างนี้อ่ะ
หนู โอ้ย
ทำไม
ต้องจุ่ม3 รอบจะได้ บางทีอาจจะมีความหนาก็ได้หนูคิดว่า
เอาเบียร์
ต้องจุ่ม 3 ครั้ง
นะ เออต้องให้ พี่มิลินเอาลงพี่ไม่น่าเวียง
ว้าวแม่บ้างแม่บ้าง
อ่า เออ นั่นไงโอ้โห เวียง
หยุด
เวียง ว้าว เอาไป ว้าว โอ้โห ว้าว
ทำไมนะ
นี่ไง
โอ้เก่งมากเลยค่ะ
หนูก็ทำได้อยู่นะ
แล้วเหรอ
เหมือนกับ
ไหนไหนว้าว โอ้ยโอ้ย
บอกเอาฟัง
เปียกไปหมดแล้ว
ลบ
ว้า
ว้าว
ว
โอ้
เก่ง
ดูของพี่แจงว้าว
เอาแม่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 โอ้
ว้าวโอ้โหเป็นไง
มันเย็น
ว้าว
ไปทำ10 รอบนะก็20
อ่ะ อุ้ยมีแถมด้วยเนี่ย
ว้าว โอเคเด็กๆเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุก
ชอบเนาะให้เพื่อนๆชวนคุณพ่อคุณแม่ทำเนาะ
อันนี้เป็นสูตรแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำสูตรที่2 3 4 5ต่อไปนะคะ
โอเค คอยตามเนาะว่าจะมีสูตรอะไรอีก
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวจะมาเทียบให้ดูว่าสูตรไหนแบบ โอเคที่สุดอะไรอย่างนี้
อุ้ยปกติที่หนูหย่อนมันเป็นแบบ bubble ดิ่งๆไง
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย